สวัสดีครับทุกคนทุกท่านผู้ให้การติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวประเด็นในนาข้าวที่ต้องมาพูดคุยกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมในสถานการณ์ที่ ราคาข้าวนั้น ไม่สู้ดีและไม่รู้ว่าอนาคตมันจะขึ้นจะลงหรือ จะตกต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปถึงไหนนะฮะแต่ในเชิงของการปฏิบัติไร่นาของเราเองก็ดีนะครับผมมันมีฤดูนะครับผมชี้แจงนะตรงนี้ว่าทำไมต้องเร่งต้องรีบต้องทำเพราะว่าถ้าเราทำช้ากว่านี้ปลายมือเราโดนน้ำท่วมเสียหายอย่างแน่นอน เนื่องจากว่าของเราเองเป็นพื้นที่ทุ่งรับน้ำนะครับผมแต่ถ้าจะรอไปหว่านทีเดียวตอนเดือนธันวา ก็คือเสีย ระบบการหมุนเวียนไปเลยนะครับผมเพราะว่า เขาเรียกอะไรคือเงินมันถูกหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาเนาะถ้าไม่หว่านตอนนี้นะครับผมก็หว่านได้อีกทีก็ประมาณพฤศจิกาปลายไปหาธันวาที่ซึ่งเราไม่สามารถรอได้จริงๆนะครับผมชี้แจงให้หลายคนหลายท่านทราบนะตรงนี้ว่าทำไมต้องเร่งรีบทำจังเลยทำไมไม่รอฤดูเพราะว่าเราหว่านวันแม่เกี่ยววันพ่อไม่ได้เหมือนนาปีนะครับ นะฮะเพราะว่าที่นี่มันเป็นทุ่งรับน้ำครับผมถ้าถามว่าหว่านสิงหาคมอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนครับสิงหากันยาเนี่ยน้ำเริ่มเข้าทุ่งครับธันวาตุลามาท่วมเต็มทุ่งแน่นอนครับผมดังนั้นทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัยนะครับผมไม่ได้บอกเป็นแอบอ้างนะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงที่เราประสบมาดังนั้นเราก็มีวิธีการหรือมีเวลาหว่านกันอยู่แค่ประมาณเมษาพฤษภานะครับผมถ้าใครไม่เสร็จสิ้นภายในเดือนหรือ เดือนนี้หรือครึ่งเดือนหน้านะครับผมปลายมือลำบากอย่างแน่นอนนะครับผมดังนั้นอันนี้ขออนุญาตชี้แจงก่อนนะประเด็นต่อมานะครับผมเนาะการทำไร่ทำนาอันนี้ผมขออนุญาตมาบอกเล่าพูดคุยกันหลังจากที่ มีการแชร์ในเรื่องของต่างๆนะครับผมแชร์ในเรื่องของวิธีการทำต่างๆหรือหลักการหมักเอยเผาเอยอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะมีหลายคนที่เข้าใจกันนะฮะเป็นคนที่ทำกันอยู่และแต่หลายคนท่านก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเผาไม่เผาทำไมต้องหมักไม่หมักอะไรพวกนี้นะครับผม ขอพูดเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือ การที่เราถูก ระบบบอกให้เราทำแบบนี้นะครับผมเราก็ทำตามนะพวกเราเองนะครับผมทำตามแต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่ไม่ยอมทำตามอันนี้ผมก็ จะไปห้ามเขาไม่ได้นะครับผมอันนี้มันมีบางคนบางส่วนที่ไม่ยอมทำตามแต่เราแค่มีหน้าที่มาบอกปัญหานะครับว่าถ้าเราทำตามถ้าเราไม่จุดไม่เผานะครับผมปัญหาที่เราเจอมันก็จะมีเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมก็คือในเรื่องของทั้งข้าวดีดข้าววัชพืชเอ่ยระยะเวลาที่เราต้องทำเอ่ยการ สะสมของโรคแมลงเอ่ยที่มันหมุนเวียนกันอยู่ในพื้นที่นะครับผมอันนี้คือกรณีที่ไม่ได้เผาอย่าเพิ่งดราม่าโลกสวยกันนะครับคือถ้าเกิดว่าเราได้เผามันก็จะจัดการเรื่องเหล่านั้นได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ให้เผาเราหมักอย่างนี้เราก็ทำได้ครับทำได้ครับแต่มันต้องเร่งต้องรีบต้องช่วยมีระยะเวลาการกระชั้นชิดและอีกอย่างที่สำคัญก็คือเมื่อไรก็ตามที่เราทำอย่างนี้นะครับผมแน่นอนครับเราทำอย่างนี้เราจำเป็นต้องมีการปล่อย น้ำตรงนี้นะครับผมลงไปใน คลองส่งและสุดท้ายมันไปไหนครับมันก็จะไปอยู่ใน ลำคลองหรือเป็นแม่น้ำที่อยู่ใกล้นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเอาไว้ตรงนี้ได้นะฮะเอาไว้ตรงนี้ไม่ได้เลย นะฮะมันน้ำมันมหาศาลมากเนาะ ที่ทางนะครับผมมันไม่ใช่แค่3ไร่4ไร่5ไร่นะครับที่ทางหลายคนละท่านบางคนบางท่านเนี่ย200ถึง300ไร่ด้วยซ้ำบางคน20-30ไร่นะครับผมน้ำที่อยู่ในนานะครับมีปริมาณมหาศาลมากดังนั้นมันไม่สามารถทำที่เก็บได้แม้แต่เราทำคันข้างแบบนี้นะครับผมมันยังไม่เพียงพอต่อการเก็บนะครับผมปริมาณน้ำมันมหาศาลมากดังนั้นปัญหาที่ตามมาก็คือน้ำที่ถูกหมักนะครับผมมันจะเป็นแก๊สเป็นก๊าซเป็นเชื้อโรคอะไรก็ตามแต่แหละสุดท้ายถ้ามันลงไปในคลองครับผมมันจะทำให้ระบบนิเวศปลาเล็กปลาน้อยนะครับผมตายได้เนาะอันนี้คือปัญหาที่จะตามมาและที่ซึ่งผมพยายามบอกไปหลายคนหลายท่าน ก็แน่นอนแล้วครับผมนะคนทำไร่ทำนาเองก็เข้าใจกันแหละแต่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้ทำไร่ทำนานะครับผมก็จะมาออกมาดราม่ากันอีกนะครับผมดังนั้นผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เราไม่สามารถที่จะปรับตามได้อีกแล้วเพราะว่าเราทำได้แค่นี้นะครับผมโอเคประเด็นต่อมานะครับผมข้าวนะฮะอันนี้พูดถึงพ่อแม่พี่น้องเราที่ทำไร่ทำนาก็แล้วกันเลือกข้าวพันธุ์ไหนดีนะครับผมดราม่ากันอีกเยอะเลยว่า ก็ไปทำแต่ข้าวนอกข้าวต่างประเทศ ราคาก็ไม่ได้สิตกต่ำสิผมบอกได้เลยครับว่า คนที่ทำไร่ทำนาเองตอนเนี้ยไม่ได้เลือกแค่ข้าวนอกข้าวต่างประเทศหรอกครับอันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะถ้าข้าวไทยเองจริงพัฒนามาได้สายพันธุ์ที่ดีได้สายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงและได้การันตีราคาขายผมเชื่อว่าพี่น้องเราแทบจะทุกคนทำของกรมการข้าวอย่างแน่นอนไม่หนีไปไหนอย่างแน่นอนแต่ทุกวันนี้นะครับผมทำไมพ่อแม่พี่น้องเราถึงเลือกข้าวเบอร์ถึงเลือกข้าว ต่างประเทศมาทำเพราะว่าหนึ่งผลผลิตสูงมากนะครับผมสูงมากสมมุตินะสมมุติด้วยกันนะครับ ถ้าผมทำกข1สายพันธุ์ก็ได้นะครับผมไม่แอบอ้างไม่พูดว่าสายพันธุ์ไหนถ้าผมทำกข1สายพันธุ์ผลผลิตเฉลี่ยของกขตอนนี้ที่แนะนำกันทำกันนะครับผมก็คือ ไร่ละ1เกวียนหรือไร่ละ1ตันนะครับผมสูงสุดที่ผมเห็น confirm กันตอนนี้ก็คือ 1,100 กับ70กิโลกรัมนะครับผมอันนี้ไม่บอกว่าสายพันธุ์ไหนแต่อันนี้คือที่ confirm กันถามว่าทำได้เยอะกว่านี้ไม่ได้พอเรามาหว่านจริงก็ได้ประมาณ 1,200 1,300 ถามว่าปริมาณเยอะไหมต่อไร่ก็ถือว่าเยอะครับแต่มันยังน้อยกว่า ข้าวพันธุ์ต่างประเทศที่ได้ถึง 1,800 ถึง 1,900 กิโลกรัมต่อไร่นะครับถ้าเทียบกันนะถ้าสมมติราคาแบบไม่หนีกันมากข้าวไทยราคาต่างกับข้าวเบอร์เนี่ยอยู่ประมาณ200ถึง300 บาทแค่นี้นะครับทุกวันนี้นะ200ถึง300 บาทต่อ1เกวียน1ตันนะครับถ้าเกิดทำข้าวไทยได้ 1,000 กิโลกรัมราคาตกเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ 6,500 6,600 นะครับ1,000 1ตันนะครับผมก็คือ 6,500 นะครับแต่ถ้าเป็นข้าว เบอร์นะครับผมข้าวต่างประเทศ 6,000 6,300 ก็จริงนะครับผมแต่บวกไปอีก800กิโลถึง900กิโล นะครับมันเงินที่มันจะเหลือกำไรมามันเหลือค่อนข้างมากนะครับผมมันเหลือค่อนข้างมากดังนั้นมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ จำเป็นไหมล่ะครับที่ เขาจะมาเลือกทำสายพันธุ์ที่ไม่ใช่สายพันธุ์ไทยถูกไหมนะครับผมหรือแม้แต่เอาสมมติว่าต่ำกว่าเป็น500เลยก็ได้นะครับผมข้าวไทย 6,600 นะครับแต่ข้าวต่างประเทศได้อยู่ที่6,000อย่างเงี้ย6,000ถ้วนเลยนะครับแต่ว่าทำได้2ตันก็ได้เป็นหมื่นนะต่อไร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าข้าวไทยได้เท่าไหร่ฮะได้ 6,000 7,000 นะครับผมได้เต็มที่ไร่ละ 7,000 แต่ข้าวต่างประเทศที่ได้ผลผลิตสูงเนี่ยมันได้ สะสมกันเนี่ย 8-9,000 ถึงหมื่นต่อไร่นะครับผมดังนั้นถามว่าทำไมเขาถึงเลือกล่ะ นะฮะทำไมเขาถึงเลือกนะอันนี้เป็นเหตุผลนะครับแล้วทำไมบอกว่าโอ้โหทำข้าวทำอะไรออกมาเยอะแยะแล้วไปขายที่ไหน จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเอาไปขายที่ไหนเนี่ย มันไม่ควรถูกถามโดยชาวนานึกออกไหมฮะเพราะว่าชาวนาเองจริงเนี่ยเขาทำเพราะว่าเขามีที่ให้ขายพืชผลทางการเกษตรไหนที่ขายง่ายที่สุดเกษตรกรจะเลือกทำอย่างนั้นครับ นึกออกไหมคือข้าวเนี่ยมันมีโรงสีมันมีท่าข้าวมีอะไรรองรับเขามองว่าถ้าฉันผลิตไปจะถูกจะแพงก็ช่างแต่ฉันมีที่ขายวันหนึ่งกลับกันครับฉันมีนาอยู่50ไร่เหมือนกัน แน่นอนฉันทำข้าวอย่างน้อยถ้าข้าวซื้อครับโรงสีซื้อครับจะถูกจะแพงว่ากันไปแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งฉันเปลี่ยนมาปลูกมะพร้าว นี่ใครจะมาซื้อฉัน50ไร่ คือถามว่าอนาคตมันอาจจะมีแต่ว่าเราไม่เคยมีองค์ความรู้เรื่องนี้เลยและไม่มีใครมาบอกมาสอนมาแนะนำมาชี้แนะแนวทางและไม่มีตลาดให้เราเลยเราถึงไม่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนทำตามโดยอัตโนมัติของเราได้ ถามว่าบางคนบอกทำไมไม่ปลูกพืชผสมผสานใช่ครับปลูกครับทั้งกล้วยทั้งอ้อยทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยครับมะม่วงเต็มไปหมดเลยครับถามว่าขายได้ไหม ขายไม่ได้ครับเพราะว่าทุกบ้านนะตอนเนี้ยจะบอกว่าไปขายกันแถวตลาดน้องตลาดนัดผมบอกเลยหิ้วไป100 โลก็กลับ100 โล นะครับมันไม่เหมือนคนที่อยู่ต่างพื้นถิ่นนะครับผมมาเห็นแล้วเฮ้ยมันถูกจังมันดีจังซื้อไม่เหมือนกันนะครับที่นี่มันปลูกอะไรขึ้นมามันขายยากเพราะว่าบ้านนั้นก็ปลูกบ้านนี้ก็มีแม้แต่ต้นหอมผักชีบ้านนี้ก็ปลูกบ้านนี้ก็มีเนี่ยคือมันไม่สามารถที่จะขายให้ซึ่งกันและกันได้นึกออกไหมครับอันนี้ถ้าจะบ่นจะด่าว่ามาเลยนะครับแต่ว่าผมพยายามสะท้อนความจริงออกมาให้เห็นว่าทำไมนะฮะ ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรเองนะครับผมถึงต้องทำอย่างนี้ เนาะถึงต้องทำอย่างนี้เป็น เสียงสะท้อนก็แล้วกันเป็นเสียงสะท้อนให้ทราบแล้วกันเนาะนะฮะจะฟังเข้าใจหรือฟังไม่เข้าใจ ผมก็ไม่สามารถทราบได้นะครับผมเพราะว่าแต่ละคนก็มีการศึกษามาไม่เหมือนกันการเรียนรู้มาไม่เท่ากันดังนั้นถ้าเกิดว่าเข้าใจเรานะครับผมช่วยหาแนวทางที่ยั่งยืนมาปรับประยุกต์ใช้ ให้มันเข้ากับ สิ่งที่จะเป็นได้หน่อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็ต้องปล่อยให้มันเป็นระบบนี้ก็ปล่อยกันไปครับผมก็ต้องมานั่งคอยบ่นกันทุกปีนะครับปีนี้ไม่บ่นเรื่องการเผาไม่บ่นเรื่องราคาปีหน้าก็จะบ่นเรื่องราคาปุ๋ยราคายาราคาน้ำมูกน้ำมันราคาปัจจัยการผลิตที่มันเพิ่มขึ้นราคาสิ่งต่างๆที่เราต้องซื้อกินซื้ออยู่ซื้อหาแม้แต่น้ำปูน้ำปลาก็ยังขึ้นราคาเนาะแต่หลายๆอย่างมันบวกรวมกันไปหมดครับถ้าเกษตรกรไม่มีเงินจับจ่ายถ้าเกษตรกรไม่มีกำลังในการซื้อ คนขายของก็ขายไม่ได้คนขายของขายไม่ได้ระบบต่างๆมันก็จะกระทบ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 กันไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ลองเอาไปคิดตามดูนะครับดังนั้นวันนี้ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ในการสื่อสารบอกกับทั้งคนที่เป็นพ่อแม่พี่น้องเราชาวไร่ชาวนาเองก็ดีหรือผู้ที่ทำการเกษตรอื่นใดก็ดีหรือแม้แต่องค์กรหรือแม้แต่หน่วยงานใดก็ดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้นะครับผมขออนุญาต แจ้งปัญหาตรงนี้ให้รับทราบไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็คงจะ พูดประเด็นแค่นี้นะครับผมเนาะวิดีโอยาวเกินไปแล้วนะครับผมเนาะฝากไว้ประเด็นแค่นี้ครับผมวันหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ